ทำไมเราต้องแบ่งปันเรื่องนี้เพราะว่า มันมีคำอธิบายมากมายนะที่พยายามที่จะบ่งชี้ว่าเรามีที่มายังไงนะครับ ด้วยความที่เราเนี่ยช่างสงสัยใช่ไหมก็เลยมี สมมติฐานมากมายทำไมต้องใช้คำว่าสมมติฐาน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสร้าง time machine ใช่ไหมย้อนเวลาไปดูว่าเรากำเนิดมายังไงใช่ไหมฮะ time machine เนี่ยมันมันไม่สามารถสร้างได้นะด้วยด้วยหลักฟิสิกส์จริงๆนะที่เราเห็นว่าย้อนเวลาเหมือนโดเรมอนหรืออะไรเนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็นเอ่อเป็น เป็นจินตนาการเพ้อฝัน นะครับเราก็จริงแล้วเนี่ยการการย้อนเวลาเนี่ยทำทำไม่ได้แต่การไปข้างหน้าเนี่ยคือข้ามไปในอนาคตเนี่ยยังจะทำง่ายกว่าซะอีกพี่น้องครับเพราะงั้นผมจะแบ่ง แนวคิดเรื่องของที่มาของมนุษย์เป็นสามเรื่องนะครับ นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ เรื่องของวิวัฒนาการ นะครับสองก็คือเรื่องของ ใช้กรรม <laughs> แล้วสามก็คือเรื่องของ มีการทรงสร้างนะครับอย่างมีวัตถุประสงค์ อันที่แท้แท้ที่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกพี่น้องอย่างนี้ว่า แนวคิดเรื่องที่มาของมนุษย์เนี่ยถ้าเป็นแนวคิดในโลกตะวันตกนะแนวคิดของฝรั่งมังค่าเนี่ยจริงๆแล้วมีแค่สองแนวคิดเท่านั้น ก็คือพระเจ้าสร้างไหมหรือไม่ก็คือเป็นวิวัฒนาการที่มาอย่างบังเอิญบังเอิญบังเอิญจนกระทั่งมันเกิดเป็นเรา นะครับแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าถ้าเป็นแนวคิดของประเทศไทยเนี่ยหรือแนวคิดของตะวันออกเนี่ยของตะวันออกเนี่ยผมอยากจะเพิ่มไปด้วยก็คือบ้านเรามีแนวคิดเรื่องอะไร เรื่องชาตินี้ชาติหน้าเกิดมาใช้กรรม อ่ะคราวนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกด้วยกันว่าแต่ละแนวคิดมันเป็นอย่างไรพี่น้องสามารถใช้ สติปัญญาคิดได้ไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวแค่ลองคิดตามผมถ้าพี่น้องสามารถไปจ่ายตลาดได้แล้วบวกลบคูณหารจ่ายร้อยทอนห้าสิบนะพี่น้องคิดตามได้แน่นอนไม่ได้ยากเกินไป แนวคิดแรกเนี่ยก็คือ แนวคิดเรื่องวิวัฒนาการเนี่ยเขาอธิบายยังไงฮะ อธิบายว่า คนเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหมพี่น้อง มาจากลิง ไม่ใช่ลิงธรรมดาลิงชิมแปนซีลิงอุรังอุตังลิงแสมอะไรแถวนี้นะแต่เป็นลิงหางกุดพันหนึ่งนะครับที่เรียกว่าไพรเมทอ่ะมันมีชื่อเลยผมจำชื่อเฉพาะไม่ได้ คนมาจากลิงเมื่อสมัยหลายแสนปีที่แล้วหรืออาจจะเป็นล้านปีเราเป็นลิงมาก่อน อ่า เขาเขาเชื่ออย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเอา ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยกับ ดี เอ็น เอ ของลิงชิมแปนซีหรืออะไรก็ได้นะไปเช็คดูเนี่ย น้องรู้ไหมว่าพี่น้องรู้ไหมว่า ดี เอ็น เอ มันใกล้เคียงกันมากมันมีความเหมือนกันกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เฮ้ย หรือมันมีความเป็นไปได้เรากับลิงจะมีความร่วมกันมาก่อน ใช่ไหมฮะ แต่พี่น้องรู้ไหมว่าคนกับหนูเนี่ยก็มี ดี เอ็น เอ ที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะมีโครโมโซมต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคนกับหนูอ่ะ อ้าว ถ้างั้นแปลว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะมันจะ ต้องมีความร่วมกันมาก่อนไหมเอาเอาคนกับหนูเนี่ยก็ยังเหมือนกันเกือบเก้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเห็นไหม มันไม่ได้บอกว่า ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันโครโมโซมเหมือนกันมันจะมันจะต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือต่างสายพันธุ์กันหรือบอกว่ามีบรรพบุรุษร่วมกันมันไม่เกี่ยวนะครับแต่พี่น้องลองคิดต่อดูว่าถ้าเรา เป็นลิงเนี่ยเราก็มีพัฒนาการค่อยเป็นค่อยมาค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยหลายแสนหรือหลายล้านปีจนกลายเป็นมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยต่อไปเนี่ยเราไปเที่ยวสวนสัตว์นี่เรา เราไปเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องเอาธูปเอาเทียนไปด้วย ไปไหว้บรรพบุรุษของเรา มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ประการแรกนะทิ้งไว้ให้คิดนะครับประการที่สองเกิดมาเพื่อใช้กรรม <laughs> เป็นแนวคิดในความเชื่อของโลกทางตะวันออกนะครับไม่ใช่แค่บ้านเรานะแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินเดียก็จะมีแนวคิดประมาณนี้นะครับมันเริ่มจากอะไรรู้ไหมฮะแนวคิดนี้ว่าคนเราเกิดมาใช้กรรมเนี่ย เริ่มจากมีนักบวชคนหนึ่งอ่าคนที่ท่านก็รู้ว่าคือใคร นะครับจริงๆก็มีหลายคนแหละแต่ว่าคนที่ดังๆก็มีอยู่คนหนึ่งนักบวชคนหนึ่งเนี่ยได้เห็นว่าการมีชีวิตเนี่ย ไม่ใช่คือการมีความสุขนะ แต่การเกิดมาแล้วมีชีวิตเนี่ยคืออะไรครับคือการมีความทุกข์ คือการชดใช้กรรมเพราะอะไร ลองคิดดูนะตั้งแต่ตั้งท้องเนี่ยเป็นไง มีความทุกข์แล้วคนที่เป็นแม่นี่ฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลง มีอารมณ์บ่จอยง่ายอยากจะกินทุกทีกินหน่อไม้กินข้าวผัดกินข้าวเหนียวคราวนี้อยากจะกินสามี อย่างเงี้ยเออเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินใช่ไหม อ่าแล้วก็ พอเกิดมาก็ทุกข์อีกคนคลอดก็ลำบากคนอูแม้ที่เป็นเด็กก็ลำบากไหนๆก็ต้องลุ้นว่ากว่าจะโตกว่าจะอะไรใช่ไหมสมัยนี้ดีขึ้นเยอะมีวัคซีนมีเทคโนโลยีที่ช่วยแต่ว่าสมัยก่อนนี่เกิดมานี่ตายก็เยอะ ใช่ไหมครับนักบวชท่านนี้ได้เห็นว่าเอ้ยวงจรชีวิตนี่แท้จริงแล้วมันคือการมีทุกข์นะ ก็เลย สร้างสรรค์พัฒนาจนกลายเป็นทฤษฎีว่าเออนะมันคงเป็นเรื่องของวัฏสังสาร หรือการอะไรครับวัฏสังสารคือการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมครับไม่จบไม่สิ้นถ้าเกิดว่ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยเท่ากับว่ามันมีความทุกข์ไม่จบไม่สิ้นเพราะงั้นเนี่ยทางที่จะทางที่จะพ้นทุกข์ได้คืออะไรครับ ก็ต้องหลุดพ้นจากวงโคจรอันนี้ไม่ต้องเกิดอีกเลย ถูกไหมฮะเป็นการดับศูนย์เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการอนัตตาคือไม่ต้องมีอะไรอีกเลยทั้งสิ้นนั่นแหละถึงเป็นวงจรแห่งความสุขที่แท้จริง เออซึ่งแท้ที่จริงก็ไม่เรียกว่ามีความสุขด้วยนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาเลยแม้กระทั่งความทุกข์หรือความสุขทุกอย่างเป็นความกลางๆเป็นความปลงอะไรประมาณนั้นนี่คือแนวคิดเรื่องของเวียนว่ายตายเกิดนะครับคราวนี้มาดูแนวคิดที่สามนะครับแนวคิดที่สามก็คือถ้าคนเราไม่ได้เกิดมาใช้กรรมถ้าคนเราไม่ได้เกิดมาด้วยวิวัฒนาการด้วยอะไรเนี่ยก็แสดงว่าพระเจ้าสร้างเรามาสิ ใช่ไหมฮะพระเจ้าสร้างเรามาซึ่งแนวคิดนี้นะเราในในประเทศไทยทุกวันนี้สมัยก่อนเราอาจจะคิดว่าโอ้ย คิดไปได้ยังไงงมงายที่สุดอ้าวแต่ลองคิดดูให้ดีนะครับ แนวคิดที่คนไทยเนี่ย ส่วนหนึ่งนะเชื่อว่าเป็นเรื่องที่งมงายปรากฏว่าเป็นแนวคิดของศาสนาหลักในโลกที่มีคนเกินกว่าครึ่งโลกที่ได้นับถือ ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นโรมันคาทอลิกไม่ว่าจะเป็นอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นฮินดู พวกนี้มีพระเจ้าหมดเลย ใช่ไหมครับเรียกว่าศาสนาเทวนิยมใช่ไหมอ่าทวนความรู้สังคมศึกษา <laughs> เมื่อสิบปีที่แล้วพี่น้องครับแต่ศาสนาที่ไม่ไม่มีพระเจ้าอย่างเช่นศาสนาพุทธเนี่ยก็เรียกว่าศาสนาอเทวนิยมใช่ไหมอเทวนิยมแปลว่าอะไรครับ ก็แปลตรงตัวก็คือไม่นิยมเทวะหรือไม่นิยมพระเจ้าแต่ไม่ได้แปลว่าไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้านะ เพราะงั้นถ้าเราดู definition ดูดูนิยามของศาสนาอเทวนิยมเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่เชื่อพระเจ้านะ นึกออกไหมฮะทุกศาสนาจริงๆเชื่อพระเจ้าเลยซ้ำเพราะมันปฏิเสธการสร้างไม่ได้เพียงแต่ว่าไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะมีผลในการดำเนินชีวิตที่จะต้องแบบมากราบไหว้บูชามาอธิษฐานต่างหากอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดแนวคิดเรื่องเรื่องพระเจ้าสร้างอย่างมนุษย์อย่างเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันก็จะอธิบายสิ่งต่างๆได้ว่าอย่างไงครับว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างมีวัตถุประสงค์ ใช่ไหมครับไม่มีอะไรมาอย่างบังเอิญถูกไหมฮะเราไม่เชื่อเรื่องของความบังเอิญนะครับแล้วก็เราไม่ไม่ปฏิเสธว่า โลกเราที่เกิดมาชีวิตเราที่เกิดมาอย่างมหัศจรรย์เนี่ย มันมีผู้หนึ่งที่มีฤทธิ์อำนาจนะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์อันอัศจรรย์นี้เราเรียกบุคคลผู้นั้นว่าพระเจ้า ก็แค่นั้นเอง เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับที่ บ้านเราเนี่ยเยอะแยะมากนะที่เชื่อเรื่องสายมูใช่ไหมมาจากอะไร มูเตลูเหรอ
มูเตลู
มูเตลูแปลว่าอะไร
มันก็เหมือน แบบบาบิโลนเดิมอ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะฮะแบบดวง
โอ้ยอธิบายอธิบายยากเกินถามนุ่นดีกว่ามูเตลูคืออะไรพี่พี่เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจมันมันคือยังไงไอ้มูเตลูเนี่ย
ก็มัน
อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะการบูชา
บูชานู่นนี่นั่นเชื่อเรื่องโชคลางนู่นนี่จะมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นมีอิทธิพลกับเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเนี่ย พี่น้องลองคิดดูนะมันเป็นเรื่องแปลกที่ที่ศาสนาบ้านเราเนี่ยเอาจริงๆแล้วคือไม่เอาไม่เชื่อพระเจ้า ไม่เพื่อไม่เชื่อว่าจะมีใครมาบงการชีวิตเราได้ แต่ว่าในคนที่พูดอย่างเงี้ยกับมูเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> เป็นเรื่องที่ประหลาดใช่ไหมครับพระใดพระอะไรได้หมดเลยแต่พอพูดถึงพระเยซูไปไงคิ้วเริ่มผูกโบแล้วเริ่มตั้งการแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณโดยแท้ใช่ไหมครับเพราะงั้นมันมันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ มีเหตุผลเท่าไหร่นะ <laughs> จะว่าไปแล้วเอาเอาพระทุกอย่างได้แต่ว่ากลับบอกว่าฉันศาสนาฉันไม่มีพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าอะไรเงี้ยคราวนี้เรามาดูข้อโต้แย้งในแต่ละเรื่องนะครับอ่า ข้อโต้แย้งในแต่ละเรื่องว่า แต่ละเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับจะจะอธิบายได้อย่างไรมาดูประการที่หนึ่งนะครับ สองจุดหนึ่ง นะข้อโต้แย้งเรื่องวิวัฒนาการ พี่น้องคิดว่า วิวัฒนาการเนี่ยเอาเอาน้องๆก็ได้น้องๆเคยเรียนชีวะมาตอนม หก ใช่ไหมวิวัฒนาการนี่ตอนม หก ถามว่าวิวัฒนาการเนี่ยมีเหตุผลน่าเชื่อถือไหม เอาหน่อยหน่อยเรียนสายวิทย์มาแน่นอน
ก็ถ้าวิวัฒนาการไปเรื่อยๆมันก็ต้องไปเรื่อยๆอีกอ่ะ
อ่า อ่า
มันก็มันต้องเป็นไปอีกอ่ะจากคนแล้วเป็นอะไรอีกล่ะ
อ่า อ่าอ่า
อย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่าเป็นต้นอ่า
มันต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอางี้
มีพลังพิเศษ
วิวัฒนาการเนี่ยมาจากอย่างนี้ครับ ความเชื่อเรื่องวิวัฒนาการที่กลายเป็นมนุษย์นะตาชัดนะตาชัดอาจจะยากนิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าตาชัดตั้งใจฟังสุดยอดมาก หนุนใจมากครับแซวแซว พี่น้อง วิวัฒนาการเนี่ยบอกว่าเรามาจาก ลิง คือเราไม่ได้เป็นคนเดินดินกินข้าวแกงมาตั้งแต่เกิดมนุษย์คนแรกนะแต่เรามาจากอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างที่ว่าเขาบอกว่ามาจากลิง แล้วถามต่อว่าแล้วลิงตัวนั้นที่กลายเป็นคนเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่าเขาคิดว่ามันมาจากอะไร ใครตอบได้มีรางวัลให้
อะมีบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวโอซาก้าฮะ
สัตว์เซลล์เดียวนั่นน่ะ
สัตว์ไม่ก่อนสัตว์เดียวก่อน
ก็ <laughs> อะไรกับลิง
หนู
โอ้ย
นภรรู้ไหมครับถ้านภรเชื่อในวิวัฒนาการเนี่ยบรรพบุรุษเมื่อประมาณหมื่นรุ่นที่แล้วของนภรเนี่ยเป็นหนู <laughs> ไม่ใช่หนูจี๊ดๆนะไม่ใช่หนูนาหางยาวๆนะอ่ามันเป็นหนูที่เรียกว่าเหมือนเป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับซึ่งมันมีลักษณะเหมือนหนู อ่าเพราะงั้นถ้าพูดแบบภาษา ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือเรามาจากหนูพูดอย่างนี้ก็ได้ แล้วถ้าถามต่อว่าไอ้หนูตัวนั้นที่มันกลายเป็นลิงแล้วมันกลายเป็นคนเนี่ย มันมาจากอะไร พี่หน่อยเริ่มใกล้เคียงแล้วคือสัตว์เซลล์เดียว
เออก็อะมีบ้า
ใช่ไหมสัตว์เซลล์เดียว เอออ่าน้องๆเนี่ยเคยทำการทดลองหรือว่าเคยเรียนวิชางานเกษตรใช่ไหม ใช่ไหมครับสมัยพี่เรียนสมัยผมเรียนวิชางานเกษตรเนี่ยต้องมีการปลูกถั่วงอก เนาะ น้ำเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ให้อาหารยังไงอย่างเงี้ย ตั้งใจนะสภาพแวดล้อมที่พยายามควบคุมทุกอย่างให้ถั่วงอกมันโตงอกงามส่งคุณครูได้ มันยังตายบ้างเลย ตายมากกว่ารอดอีกเพราะว่าปลูกถั่วงอกไม่เก่ง คำถามนะครับลองถามดูเองอย่างนี้ว่าเราพยายามตั้งใจให้สิ่งมีชีวิตมันเกิดเนี่ยมันยังตายบ้างเลยคำถามคือสัตว์เซลล์เดียวเซลล์แรกในโลกเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้มีการควบคุมให้ดีมันรอดได้ยังไง
ไม่รอดหรอก
ถูกไหม แล้วถ้าถามต่อนะฮะถามนักวิทยาศาสตร์ที่เขาปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยบอกเอ้ยแล้วไอ้สัตว์เซลล์เดียวสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวซึ่งเป็นเซลล์แรกของโลกที่กลายมาเป็นเราทุกคนในที่นี้ มันมาจากอะไร นุ่นรู้ไหมมันมาจากอะไรเขาบอกว่ามันมาจากฟ้าผ่า
ลม
เออฟ้าผ่าเปรี้ยงทำให้เกิดมีการจัดกระบวนการทางเคมีโมเลกุลนู่นนี่นั่นทำให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่รอดได้ เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เออไม่น่าเชื่อเนาะนี่ มันมีการทดลองด้วยนะเพราะว่าเขาพยายามที่จะพิสูจน์ให้ได้เลยว่ามันมันเกิดขึ้นได้จริงๆมีการทดลองหนึ่งทำขึ้นในปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับชื่อว่าโดสและฟ็อกซ์ที่ทดลองเขาพยายามจำลองสภาวะของโลกในยุคแรกๆนะครับพยายามใช้สารเคมีอะไรต่างๆที่มันมันน่าจะกลายไปเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวได้นะครับแล้วก็แบบจำลองฟ้าผ่าเขาใช้กระแสไฟฟ้าเข้ามาในระบบที่ควบคุมแล้วในห้องทดลอง นึกออกไหมเพื่อที่จะเอาซิถ้ามันเกิดเป็นโปรตีนสักอย่างเป็นกรดอะมิโนเนี่ยเห็นไหมพระเจ้าไม่จำเป็นในการสร้างโลกเขาก็จะประกาศไปอย่างนี้ไงเพราะเขาไม่อยากเอาพระเจ้าอยู่แล้วปรากฏว่าการทดลองนี้ได้อะไรไหมฮะ สารเคมีที่ได้ออกมาได้ไซยาไนด์
สาม
ไซยาไนด์คืออะไรครับ
สาม
คือสารพิษที่มันใช้ที่มันใช้ฆ่ากันตายที่มันใช้ใส่อาหารน่ะใช่ไหมที่เป็นข่าวแอมไซยาไนด์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สารพิษได้จากแบบทดลองที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกอู้เนี่ยต้องเกิดชีวิตแน่เลย อืม
ก็ต้องตาย
พี่น้องลองคิดดูว่าตั้งใจทำให้เกิดเนี่ยมันยังเกิดไม่ได้เลยแล้วมันจะบังเอิญเป็นมาได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ย นะเอาแค่เรื่องเซลล์แรกและเซลล์เดียวที่เกิดขึ้นในโลกนี้ก็ก็อธิบายกันหัวแตกแล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แน่นอนจริงๆมีเรื่องอีกเยอะมากที่จะเล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าพี่น้องสนใจด้านหลังไมค์เพราะว่าจะกินเวลานานเกินไป คราวนี้มาดูประการที่สองนะครับ ข้อโต้แย้งเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดหรือการเกิดมาเพื่อใช้กรรม บ้านเราเนี่ยชอบแนวคิดนี้เนาะเกิดมาใช้กรรม พี่น้องครับลองคิดตามผมนะ เราทุกคนเนี่ยเป็นคนใช่ไหม เป็นมนุษย์ใช่ไหม รู้ไหมหน่อยชาติที่แล้วเนี่ยหน่อยอาจจะกลายเป็นหนูมาก่อน แล้วหน่อยต้องเป็นหนูใจบุญ เออหน่อยต้องดูแลเพื่อนหนูอย่างดีหน่อยต้องยอมยอมโดนดูถูกข่มเหงบ้างใช่ไหมถึงจะสะสมบุญบารมีชาตินี้หน่อยเลยเกิดมาเป็นคน เออ พี่มั่นใจมากถ้าเชื่อเรื่องเป็นไม่ตายเกิดนะชาติที่แล้วนุ่นไม่ได้เป็นสิงโต เพราะถ้านุ่นเป็นสิงโตนุ่นต้องทำบาปทุกวันเพราะนุ่นต้องไปฆ่าสัตว์ เอ๊ะถ้าอย่างนี้เราต้องไปบอกสิงโตไหมหรือไปบอกเสือแถวแถวแถวนี้ไหมบอกเฮ้ย อย่าฆ่าสัตว์นะมันบาป สิงโตต้องมังสวิรัติถึงจะได้บุญแล้วชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคน เอาพี่น้องเริ่มสับสนแล้ว
ตัวมังสวิรัติ
เออชาติที่แล้วเนี่ยนิวอาจจะเป็นเป็นกวางก็ได้ อ่าเพราะเป็นกวางไม่ฆ่าสัตว์ไง ใช่ไหมเป็นกวางก็กินมังสวิรัติอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราต้องเป็นกวางใจบุญ กวางใจบุญต้องดูแลเพื่อนฝูงกวางดูแลเพื่อนฝูงสรรพสัตว์ได้อย่างดีถึงสะสมบุญบารมีชาตินี้เลยได้เกิดเป็นคน อ่า ชาตินี้ดีเป็นคนนะดีมต้องตั้งใจทำดีไว้นะเพราะถ้าดีมทำไม่ดีขึ้นมานะบาปขึ้นมานะดีมจากโลกนี้ไปชาติหน้าดีมอาจจะเกิดกลายเป็นแมลงสาบก็ได้โอ้ยตายแล้วปวดหัวตึบเลยแนวคิดเรื่องเวียนว่ายตายเกิด
ไม่อยากเกิดเลย
พี่น้องครับแค่นี้ก็วุ่นวายพอแล้วคำถามนะ คำถามนะลองคิดตามผมนะว่า สมมติว่ามันมีเรื่องชาตินี้ชาติหน้าจริงเนี่ยเราย้อนกลับไปกี่ชาติถึงจะเป็นชาติแรกของเรา ถูกไหมฮะสมมุติว่าชาติแรกของเราเนี่ยเราเป็นสัตว์เซลล์เดียวตัวที่ว่าเนี่ย ใช่ไหมครับแล้วลองคิดต่อว่าสัตว์เซลล์เดียวตัวที่ว่าเนี่ย ชาติก่อนมันเกิดเป็นอะไร เอ้า ไม่มีเพราะมันเป็นเซลล์เดียวในจักรวาลที่เป็นเซลล์แรกที่เกิดขึ้นมาแสดงว่าชาติก่อนเนี่ยมันคงคงทำบาปไว้มากมายใน multiverse มันถึงมาเกิดเป็นสัตว์เซลล์เดียว ตัวแรกของโลกในใน multiverse นี้อ่ะพี่น้องหลายท่านไม่รู้จัก multiverse แต่ถ้าดูอเวนเจอร์จะรู้จักนะ multiverse เนี่ยคือ พหุจักรวาล จักรวาลนี้มีจักรวาลนี้ใช่ไหมแล้วก็มีจักรวาลอื่นแสดงว่าสัตว์เซลล์เดียวตัวแรกของจักรวาลนี้มันต้องมาจาก
มีหลายจักรวาล
multiverse อื่นที่ทำบาปมา
อืม
ตายคิดแล้วปวดหัวตาย
โลง
ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ย พี่น้องที่รักยิ่งถ้าเราเชื่อแล้วยอมรับเรื่องกรรมเก่านะครับอย่างเช่นเรามีโรคประจำตัวเราเกิดมาไม่มีแขนไม่มีขานั่นแสดงว่าเราต้องยอมรับในสภาพเช่นนี้ ใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปตั้งใจทำดีไม่ตั้งใจที่จะเอาตัวเองขึ้นมาเห็นเห็นได้ชัดว่าแนวคิดอย่างนี้นอกจากมันไม่ make sense นะครับมันไม่สมจริงแล้วก็มันไม่ก่อให้เกิดการผลักดันที่ส่งเสริมศักยภาพของมนุษย์เลยนะครับบางคนพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาแต่ถ้าเขาโดนวิจารณ์ว่าไม่สำเร็จหรอกเพราะว่าคุณมีกรรมเก่าติดตัวพี่น้องมันเป็นการทำร้ายคนชัดๆเลย นะครับเพราะงั้นเราเราทิ้งไปได้นะแนวคิดเรื่องของการเกิดมาใช้กรรมมันไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งที่สามารถอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผลเลยนะครับอันนี้มาดูประการสุดท้ายนะครับแนวคิดเรื่องของการสร้างของพระเจ้า นะครับ การยอมรับว่าพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งและสร้างเรานั้นเรานั้นไม่ใช่เรื่องที่เรายอมแพ้ ไม่ใช่เรื่องที่เราอ่อนแอนะครับแล้วก็ไม่ใช่แนวคิดที่งมงายไร้สาระนะครับอย่างที่คนบางกลุ่มเคยเข้าใจเพราะอะไรครับ พี่น้องทราบไหมว่าในรอบศตวรรษที่แล้วเนี่ยก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อย ถึงปี สองพัน เนี่ย รางวัลโนเบลในสาขาทางวิทยาศาสตร์นะครับแปดสิบห้าคนที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีพระเจ้า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่ามีพระเจ้าในบรรดานักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลในรอบร้อยปีที่แล้ว มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่งคืออาจจะไม่ชัดเจนว่าเขาเชื่อว่ามีพระเจ้าไหมกับมีบางส่วนซึ่งเป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นที่ปฏิเสธชัดเจนว่าเขาไม่เชื่อพระเจ้า แต่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักวิทยาศาสตร์ในรอบร้อยปีที่แล้วที่ได้รับรางวัลโนเบลเชื่อว่าโลกนี้มีพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นยิวเป็นคริสต์หรือเป็นอิสลามก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคริสเตียนกับยิวนะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยนักฟิสิกส์อัจฉริยะของโลกซึ่งโดนหนังสือบางเล่มเล่มเอาไปแอบอ้าง ว่าไอน์สไตน์เนี่ยเป็นเป็นคนที่เชื่อในทางพุทธหรืออะไรแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ นะครับแนวคิดของไอน์สไตน์เนี่ยไอน์สไตน์เป็นคนยิวนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้เชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้าแต่เขาเชื่อว่าโลกนี้มีพระเจ้าแน่นอน เขามองไปในความเรียบร้อยของจักรวาลแล้วเขาสร้างสมการบรรลือโลกได้เขาบอกว่า ความงดงามในจักรวาลทำให้เขาต้องถ่อมลงต่อพระผู้เป็นเจ้า นะครับเพราะงั้นไอน์สไตน์นี่เชื่อพระเจ้านะครับแล้วหลายท่านก็มีอิทธิพลในวงการระดับโลกจนปัจจุบันแม้ว่าจะตายไปนานแล้วนะครับนอกจากไอน์สไตน์ยังมีคนอื่นนะครับ ไฮเซนเบิร์ก นะครับไฮเซนเบิร์กนี่เขาบอกว่า ช่วงเวลานั้นเนี่ยการค้นพบต่างๆเริ่มมากขึ้นเนาะจนทำให้บางคนสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าจะเป็นจริงในสมการไหมในเมื่อเราสามารถทำสิ่งต่างๆที่ไม่ต้องใช้พระเจ้ามาในในความเข้าใจเหล่านี้ไฮเซนเบิร์กเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าเขาเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าการการรู้จักพระเจ้าเหมือนกับการเหมือนกับการจิบถ้วยชาหรือกาแฟในตอนเช้า เขาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าการจิบถ้วยแรกแห่งวิทยาศาสตร์จิบแรกทำให้เรารู้สึก คิดว่าพระเจ้าคงจะไม่จริง แต่สุดท้ายแล้วพระเจ้าก็ได้รอเราอยู่ที่ก้นถ้วย เข้าใจความหมายไหมหมายความว่าพอการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นเนี่ยสุดท้ายเราไม่อาจปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าได้ เมื่อวานเนี่ยน้องหมูนะครับที่ผมได้ประกาศเรื่องพระเจ้าไปที่ขอนแก่นเนี่ยผมส่งคำพยานที่พระเจ้ารักษาตะวันเนาะเขาส่งกลับมาบอกว่าสิ่งนี้คือหลักฐานบ่งชี้ชัดถึงการมีอยู่ของพระเจ้าเลยครับพี่หมอ อย่างเงี้ยเขาทำงานอะไรเขาเป็นโปรแกรมเมอร์เขาเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่พี่ก็บอกผมก็บอกว่าน้องทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยน้องน้องพลาดนิดเดียวเนี่ยคอมมันทำงานต่อไม่ได้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า error เพราะงั้นคนที่เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต้องเขียนให้ละเอียดทุกขั้นตอนว่าไปทางนี้แล้วจะยังไงไปทางนี้แล้วจะยังไงเหมือนอย่างที่เราใช้แอปง่ายๆเนี่ยคนเป็นโปรแกรมเมอร์นี่หัวปวดมากเลยนะเพราะว่าต้องไม่ให้มีช่องโหว่เพราะถ้ามีช่องโหว่ที่มันไม่ได้วางโปรแกรมไว้เนี่ยมันทำงานต่อไม่ได้ ก็เลยบอกว่าแค่น้องเขียนโปรแกรมเนี่ยน้องยังผิดพลาดไม่ได้เดี๋ยวแล้วโลกเรามันจะผิดพลาดได้ยังไง เราเข้ามาเราเห็นคนเราไม่เห็นคนจัดห้องแต่เรารู้ว่านครจัดแน่ๆสวยงามด้วยใช่ไหมฮะสิ่งนี้ก็ยืนยันอย่างเป็นตรรกะอย่างว่าพระเจ้าเป็นความจริงนะครับน้องรู้จักมาโคนี่ไหมฮะ มาโคนี่เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลคนหนึ่งเป็นคนที่ค้นพบคลื่นวิทยุที่ทำให้สร้างอินเทอร์เน็ตสร้างโทรทัศน์สร้างวิทยุได้ในยุคสมัยปัจจุบันเป็นคนที่ได้รับโนเบลเขาบอกว่า เขาไม่เห็นความสำคัญหรือความจำเป็นของการที่พระเจ้าต้องอยู่ทางนี้วิทยาศาสตร์ต้องอยู่ทางนี้เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าเขาประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าผมเชื่อในพระเจ้าอย่างแรงกล้าผมเชื่อในพลังอำนาจของคำอธิษฐานในขณะที่ผมเองก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เต็มตัวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ได้รางวัลโนเบลด้วยด้วยซ้ำนะครับหลักฐานการสร้างของมนุษย์ปรากฏชัดเจนนะในปฐมกาลบทที่สองข้อเจ็ดนะครับว่าพระเจ้าทรงสร้างและปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดินและระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต นะครับสิ่งนี้เรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วก็อธิบายได้ชัดเจนสมเหตุสมผลที่สุดนะครับแนวคิดทางการแพทย์ก็ยอมรับว่าไม่สามารถที่จะอธิบายเรื่องของจริยธรรมเรื่องของจิตวิญญาณได้ด้วยการถ่ายทอดใดๆในทางกรรมพันธุ์นะครับแต่พระคัมภีร์กล่าวชัดเจนว่าพระเจ้าประทานลมปราณที่มีชีวิตให้กับเราเราจึงเป็นผู้มีชีวิตเอเมนไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่เห็นว่าสิ่งมีชีวิตใดในโลกนี้ที่พระเจ้าสร้างมาด้วยวิธีพิเศษเช่นนี้เนาะพระเจ้าสร้างสรรพสัตว์พระเจ้าสร้างพืชสร้างอะไรพระเจ้าสร้างแบบอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ได้ลงรายละเอียดแต่มนุษย์พระเจ้าปั้นขึ้นมา เป็นคนเลย แล้วก็ระบายลมปราณแห่งชีวิตเข้าไปมนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิตนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมเราถึงเป็นผู้มีชีวิตและมีสติปัญญาและมีจริยธรรมเหมือนอย่างที่พระเจ้ามีมนุษย์มีแนวคิดทางศีลธรรมต่างจากสัตว์ทั้งปวงก็เพราะว่าเราได้รับลมปราณแห่งชีวิตเราจึงมีพระฉายเป็นเหมือนอย่างพระเจ้านั่นเองเอเมนไหมครับพี่น้องเพราะงั้นวันนี้เราชัดเจนกับตัวเองนะครับว่า ต่อไปเราไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยเราไม่ต้องไปจุดธูปจุดเทียนบูชาบรรพบุรุษของเราอีกแล้วเพราะนั่นเป็นการทรงสร้างหนึ่งของพระเจ้าแต่เราไม่ได้มาจากลิงเห็นไหมครับพี่น้องท่านบอกคนข้างๆท่านไม่ได้มาจากลิง แม้ว่าบางครั้งท่านจะเหมือนลิง <laughs> ท่านได้บอกคนข้างหลังครับว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้กรรม แต่เราเป็นลูกของพระเจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรนะครับเดี๋ยวอีกห้านาทีเราพักกันนะครับแล้วเรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับเชิญครับ